สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับครูแชมป์นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของวิธีการแก้ปัญหานั่นเองนะครับ นะครับปัญหาแต่ละปัญหานะครับมีวิธีการแก้ได้หลายวิธีนะครับการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะครับจะช่วยให้ แก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเช่น นักเรียนลืมกล่องดินสอและต้องการได้กล่องดินสอคืนนะครับการแก้ปัญหานี้เราต้องทบทวนว่าเราไปที่ไหนมาบ้างนะครับแต่ละสถานที่เราไปทำอะไรมาบ้างแล้วก็พิจารณาว่าในสถานที่นั้นๆเราทำอะไรกับกล่องดินสอหรือไม่นะครับ หรือถ้าเราต้องการ ลดค่าใช้จ่ายประจำวันนะครับเราต้องทบทวนว่าในแต่ละวันเนี่ยเรามีค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายเรื่องใดบ้าง มีเรื่องใดที่สามารถตัดออกไปได้บ้างนะครับหรือว่ามีเรื่องใดที่สามารถลดค่าใช้จ่ายในเรื่องนั้นๆได้บ้างนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ต่อไปนะครับการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับเป็นการใช้เหตุผลเงื่อนไขหรือกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้นนะครับ เพื่อตรวจเพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผลหรือความเป็นไปได้ ในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับปัญหาบางปัญหานะครับมีวิธีการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนนะครับ จึงต้องใช้เงื่อนไขหรือเหตุผลเนี่ยในเชิงตรรกะมาช่วยในการแก้ปัญหาเองนะครับเช่นการเล่นเกมเขาวงกตนะครับเลยต้องทำตามเงื่อนไขของเกม วิธีการเล่นก็คือ ใช้ดินสอลากเส้นจากต้นทาง ไปยังปลายทางโดยไม่ยกดินสอออกจากกระดาษนะครับ การลากเส้นนั้นนะครับจะต้อง ให้เดินทางไปยังปลายทางได้สั้นที่สุดและไม่ชนกับผนังนะครับอย่าง ภาพที่ หนึ่งจุดสอง นะครับนี้ที่เป็นรูปแม่มดเนี่ยนะครับ นักเรียนก็ลองใช้นิ้วลองลากดูนะครับว่าเส้นทางใดนั้นจะพานักเรียนเนี่ยสามารถออกจากเขาวงกตนี้ได้แล้วก็รวดเร็วที่สุดนั่นเองนะครับ อันต่อไปนะครับเป็นเกม ที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ อาจเป็น เขาวงกตที่ซับซ้อนขึ้นหรือว่ามีเงื่อนไขที่ต้องทำตามหลายเงื่อนไขนะครับเช่น เกมเขาวงกตคณิตศาสตร์นะครับ เหมือนรูปภาพที่เป็นรูปกระต่ายนี่นะครับ การหาเส้นทางจะต้องใช้การคิดเชิงคณิตศาสตร์ไปด้วยนะครับผู้เล่นจะต้องลากเส้นให้กระต่ายนะครับเดินทางไปกินแครอทนะครับ โดยเส้นทางนั้นจะต้องเป็นการ นับตัวเลขนะครับหนึ่งถึงร้อยนะครับหนึ่งถึงร้อยนะครับไปตามเส้นทางนะครับ ให้นับไปหนึ่งถึงร้อยนั่นเองนะครับให้เพื่อให้สามารถเดินทางไปยัง หมายเลขร้อยได้นั่นเองนะครับโดยต้องเรียงหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบไปนะครับ อ่าอันนี้ก็นักเรียนก็ลองไปเล่นดูนะครับ อันที่สองนะครับ เป็นเกมเขาวงกตที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้นอีกนะครับเช่น หาเส้นทางให้กบกระโดดไปยังสระน้ำโดยเส้นทางนั้นจะ เป็นการนับตั้งแต่ สี่ถึงสี่ร้อยนะครับ ซึ่งการนับแต่ละครั้งเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทีละ ครั้งละสี่นั่นเองอย่างเช่นสี่เป็นเป็นแปด แปดเป็นสิบสองอะไรเงี้ยนะครับ ให้ข้ามไปถึงเลขสี่ร้อยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น เกมนะครับเขาวงกตที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้นนั่นเอง อันนี้นักเรียนก็ลอง ลองไปเล่นดูนะครับอ่า นักเรียนอาจจะหยุด แล้วก็ลองเล่นดูก็ได้นะครับ หยุดคลิปวิดีโอตอนนี้ก่อนก็ได้นะครับ อ่าอันต่อไป อ่าเป็นการฝึกคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะครับอ่าเป็นพื้นฐานสำหรับการพัฒนาสิ่งต่างๆในอนาคตนะครับ เช่น ถ้าเราต้องการเขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์เดินไปยังเป้าหมายในเขาวงกตนะครับ เราจะต้องนำวิธีการคิดของเราและเงื่อนไขต่างๆนะครับ มาเปลี่ยนเป็นโปรแกรมนะครับอ่าแต่อันนี้ นะครับ เราจะต้องมีอุปกรณ์ในการ ลองเล่นดูนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่มีอุปกรณ์เราก็เลยไม่สามารถที่จะลองเล่นกิจกรรมนี้ได้นั่นเองนะครับอ่าอันนี้เป็นกิจกรรมที่เราเหมือนเรา สั่งคำสั่งให้กับหุ่นยนต์ให้เขาเดินอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ เรื่องของการใช้เหตุผลนะครับ การใช้เหตุผลเป็นการคิดแล้วก็อธิบายความคิดออกมาเป็นแผนงานนะครับ โดยแสดงวิธีการ แก้ปัญหาแบบเป็นลำดับขั้นตอนเองครับทำให้มองเห็นวิธีการแก้ปัญหาที่อย่างชัดเจน ซึ่งแต่ละขั้นตอนเนี่ยเราต้องพิจารณาทั้งเงื่อนไขหรือเหตุผลประกอบไปด้วยนะครับ การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาทำได้โดยการเขียนบอกเล่าวาดภาพใช้สัญลักษณ์นะครับ วิธีการแก้ปัญหาของแต่ละคนอาจ มีวิธีการที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของแต่ละคนนั่นเองนะครับ เมื่อพิจารณาให้ละเอียดแล้ว จะพบว่าการแก้ปัญหานั้นมีขั้นตอนที่คล้ายๆกัน สองขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง พิจารณาปัญหาก่อนนะครับ พิจารณาทำความเข้าใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดว่าปัญหานั้นมีองค์ประกอบอะไรเกิดขึ้นจากอะไร สิ่งที่เราต้องการนั้นคืออะไรนะครับ สอง การวางแผนการแก้ปัญหานะครับ คือการกำหนดขั้นตอน วิธีการแก้ปัญหาอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการแก้ปัญหานะครับ และระยะเวลาที่ใช้ในการแก้ปัญหานะครับ โดยการทำงานนี้อาจจะต้องทำซ้ำๆไปเรื่อยจนแก้ปัญหาได้สำเร็จนั่นเองนะครับ เอาเรามาดูในตัวอย่างนะครับ อ่ะ เราพบว่าไฟฉายที่เราใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยครับ เมื่อเปิดแล้วไฟมันไม่สว่าง นะครับ เมื่อเปิดไฟไม่สว่างเราจะต้องวิเคราะห์นะครับ เราต้องพิจารณาปัญหาว่าหนึ่งก็คือเมื่อเราเปิด เราได้ทำการเปิดสวิตช์แล้วหรือยังอ่ะ เราดูกันว่า อ่ะอันหนึ่งเราตรวจสอบว่าสวิตช์ของเราเนี่ยเปิดถูกต้องไหมนะครับ ถ้าถูกต้องเราไปพิจารณาขั้นต่อไปนะครับว่า อ่าเราใส่ถ่านไฟฉายเข้าไปหรือยังอ่าแต่ถ้าเราใส่แล้วเราก็ไปพิจารณาในขั้นถัดไปนะครับ ก็คือ แล้วก็ตรวจสอบว่าถ่านไฟฉายนั้นใส่ขั้วสลับกันหรือเปล่าขั้วบวกเป็นขั้วลบขั้วลบเป็นขั้วบวกหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเราใส่ถูกต้องแล้วนะครับ เราก็ไปพิจารณาในขั้นที่สี่ว่าถ่านไฟฉายของเรานั้น มี มีพลังงานอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีไฟอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับบางครั้งถ่านก็อาจจะหมดเราอาจจะต้องเปลี่ยนถ่านนะครับแต่ถ้ามี นะครับแล้วก็ทำการ ตรวจสอบว่า หลอดไฟนั้นใช้ได้หรือไม่หรือว่าหลอดไฟนั้นขาดไปแล้วหรือยังนะครับอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การที่นักเรียนจะทิ้งถ่านไฟฉายเนี่ย ที่ไม่มีพลังงานแล้วนะครับควรใส่ถ่าน ในถุงพลาสติกหรือถุงดำแล้วเขียนว่าขยะมีพิษนะครับหรือว่าถ่านไฟฉายที่ใช้แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ที่เขาคัดขยะหรือว่า เทศบาลต่างๆนะครับเขาจะได้ เก็บได้อย่างถูกต้องนะครับจากนั้นเขาก็จะไปทำการทำลายทิ้งนะครับ หรือว่าบางหมู่บ้านก็ยังมีสถานที่ที่ ไว้ทิ้งขยะมีพิษอย่างนี้อยู่ในหมู่บ้านด้วยนะครับ อ่าซึ่งในชีวิตประจำวันของเรียนเนี่ยบางครั้งนะครับอาจจะ แก้ปัญหาเราต้องมีความรู้พื้นฐานในเรื่องนั้นๆก่อนนะครับหรือหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อให้สามารถแก้ปัญหานั้นได้นั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับเรื่องถ้าเรามีกระดาษอยู่หนึ่งแผ่นนะครับ ขนาด เอ สี่ แต่เราต้องการพับกระดาษให้เป็นขนาด เอ หก ให้ได้มากที่สุด เราอาจจะทำได้ในดังนี้นะครับวิธีการแก้ปัญหา ของเรานี้เราก็อาจจะมีความรู้พื้นฐานเรื่องขนาดของกระดาษนะครับโดยการแบ่งขนาดนั้น แบ่งเป็นประเภทต่างๆดังดังภาพนี้นะครับนะ ก็จะมีทั้ง เอ ศูนย์ นะครับ เอ ศูนย์ นี่ขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะครับลองมาก็ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็จะมีขนาดครึ่งหนึ่งของ เอ ศูนย์ นะครับ จากนั้นก็ เอ สอง เอ สอง ก็มีขนาดครึ่งหนึ่งของ เอ หนึ่ง นะครับ จากนั้น เอ สาม ก็มีขนาดครึ่งหนึ่งของ เอ สอง เอ สี่ ที่เราใช้นี้ก็มีขนาดครึ่งหนึ่งของ เอ สาม ดังนั้น เอ ห้า ก็มีขนาดครึ่งหนึ่งของ เอ สี่ นะครับ เอ หก ก็มีขนาดครึ่งหนึ่งของ เอ ห้า เอ เจ็ด ก็มีขนาดครึ่งหนึ่งของ เอ หก นะครับ เอ แปด ก็มีขนาดครึ่งหนึ่งของ เอ แปด นะครับ อ่าซึ่งมีขนาดเท่านี้นะครับซึ่งในรูปนี้ก็จะมีขนาดที่บอกเป็นหน่วยเซนติเมตรเอาไว้ให้กับนักเรียนอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นความรู้ที่นักเรียนควรจะรู้เอาไว้นะครับว่า ขนาด แต่ละขนาดนั้นกระดาษแต่ละขนาดนั้นมีประเภทอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีขนาดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่ากิจกรรมในวันนี้นะครับให้นักเรียนนำกระดาษ เอ สี่ ที่มีความกว้าง ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรและมีความยาว ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ มาพับครึ่งในแนวเดิมไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นนักเรียนก็บันทึกความยาวของกระดาษหลังการพับครึ่งแต่ละครั้งลงในในตารางนะครับ พับครึ่งในแนวแนวเดิมนะครับแนวยาวในแนวความสูง ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด เนี่ยนะครับแนวยาวพับครึ่งลงไปเรื่อยๆนะครับว่านักเรียนเนี่ยได้ความยาวแต่ละครั้งเท่าไหร่นะครับ ให้นักเรียนพับไปด้วยกันเก้าครั้งนะครับ จากนั้นก็บันทึกบันทึกบันทึกเอาไว้นะครับ จากนั้นนักเรียนก็ ตอบคำถามนะครับถ้ากระดาษ เอ สี่ เนี่ยมีความความหนาหนึ่งมิลลิเมตร การพับแต่ละครั้งเนี่ย ความหนาของกระดาษนะครับจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่นะครับข้อที่สอง ลองนำกระดาษขนาด เอ สี่ นะครับมาพับแล้วพับให้ได้จำนวนครั้งที่มากที่สุด นักเรียนจะพบปัญหาใดบ้างนะครับอ่ะอันนี้ให้นักเรียนนะครับบันทึกลงใน บันทึกทั้ง ความยาวที่นักเรียนพับในแต่ละครั้งนะครับแล้วก็คำถามอีกสองคำถามนี้ลงในกระดาษหรือว่าลงในสมุดของนักเรียนนะครับจากนั้นนักเรียนก็ถ่ายรูปนะครับส่งมาให้คุณครูประจำชั้นนะครับเดี๋ยวครูประจำชั้นจะส่งกลับมาให้ครูแชมป์อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ครูแชมป์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอสวัสดีครับ